สวัสดีเช้าวันอังคารที่ 4 กรกฎาคมนะคะ ซึ่งเป็น <coughs> โอ้ย พี่ด้วง พี่แฝดใบทอง มาต้อนรับสมาชิกใหม่ของบ้านนะคะ น้องชื่อน้องหมูกรอบ แม่ช่วยมา น้องน่าคาดคะเนนะว่าน้องน่าจะโดน เขาเรียกอะไรน้ำร้อนนะคะ ทั้งหมดมัน3ตัวพี่น้องนะมีตัวโตประมาณ 6-7 เดือนอะตัวหนึ่งเป็นแผลเต็มเลย เป็นน้ำเหลืองเยิ้มไปหมด ส่วนอีกตัวหนึ่งรุ่นเดียวกับเจ้าหมูกรอบ อันนั้นน่าจะคอกเดียวกัน ก็เป็นแผลเวอะหวะตรงบริเวณเนี้ย เป็นแผลเยอะกว่าหมูกรอบ แต่แบบ แม่ช่วยไม่ทันนะคะ แม่ไปรับไม่ทัน น้องก็ได้สิ้นใจไป ได้จากไป แม่ไปทันแค่เก็บศพเขาค่ะ ก็รอดมาแค่เจ้าเนี้ย ซึ่งจากการคาดคะเนน่าว่าจะโดนน้ำร้อนอะเพราะว่า3ตัวทำไมต้องเป็นแผลในบริเวณที่เดียวกัน กะเพรา เอาขู่กันทำไมอีกอะ กะเพรา ซึ่งก็รอดมาแค่เด็กหญิงหมูกรอบค่ะ <coughs> มันเป็นแผลลึกเข้าไปด้านใน แม่ใส่ยาให้ใส่เควันฆ่าหนอนให้กินยาฆ่าเชื้อ อาบน้ำกำจัดเห็บหมัดเรียบร้อยแล้ว เพิ่งได้พาเข้ามาอยู่ที่บ้านน้องมาเพิ่งได้เข้ามาพามาอยู่ในบ้านหลังนี้ ก่อนหน้านี้ตอนรับน้องมาใหม่ๆให้น้องอยู่บ้านหลังนู้นค่ะ แล้วร้องโหยหวน แล้วดูแล้วมันไม่มีเห็บหมัดแล้วค่ะ ก็เลยเอาเข้ามาในบ้าน แล้วเดี๋ยว <coughs> ค่อยพาไปฉีดวัคซีน ระเนระนาด แม่ ปวดหัวนี่ว่าเดี๋ยวพอหายจะเอาไปไว้ที่ไหนล่ะ เล็กๆอย่างนี้เลี้ยงในบ้านได้แหละเหมือนไอ้บุญมานั้น แล้วเดี๋ยวพอโตไง ถึงจะไว้ในบ้านหน้าบ้านก็แบบ ไม่ไหวแล้วอะ แค่นี้เพื่อนก็แบบโอ้ยอยู่บ้านเช่ายังสารเลวเอาหมาแมวมาเลี้ยง แค่นี้ยังสารเลวถ้ามากกว่านี้ไม่รู้เป็นอะไรเลยทีนี้ เนาะหมูกรอบเนาะ แล้วพอเราเลี้ยงแล้วตั้งแต่เล็กๆแบบนี้เราจะผูกพันไง คือถ้าเอามาปุ๊บเอาไปไว้วัดเลยมันไม่เป็นไรอะค่ะ แต่อันนี้แบบ เราเอามาเลี้ยงเอามาฟูมฟักรักษาแผลกว่าเขาจะหาย พอหายปุ๊บเราไปไว้วัด ซึ่งถ้าไปไว้ตอนนี้ก็ยังไม่ได้ เพราะตอนนี้ในวัดมีแต่หมาโต ไม่มีน้องหมาตัวเล็กเลย ซึ่งไปอยู่ไม่ได้แน่นอนตัวเท่านี้ เดี๋ยวพอเลี้ยงโตเราก็ผูกพันอีก เป็นปัญหาหนักใจ <coughs> ไม่รู้จะทำยังไง ไม่รู้จะไปฝากที่ไหน เต็มไปหมดแล้ว เต็มไปหมดแล้วเนาะ หมูกรอบเนาะ โอ้ ดูดูดูอ้อนโอ้ย นางมีแม่นะ เอ็นดูในวันที่ไปรับนางมาค่ะ แม่นางวิ่งตามลูก มาส่งลูกที่รถแล้วก็แบบ นางคลางงิ่งงั่งงิ่งงั่งนะ ก็บอกว่าเออขอนะ เอาลูกไปรักษานะ เอาไปดูแลนะ ไม่ต้องเป็นห่วง คือแบบ สงสารเลยอะว่านางคงจะห่วงลูกนางไง เพราะเหลือแค่ตัวเดียวแล้ว แผลดูมันไม่ใหญ่แต่มันค่อนข้างลึกอะค่ะ